ปลานิลทอดเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ บางก็จะ บางแค่นี่นะครับ สองซี่ ชึบ ชึบโอเค เกลือนะครับ โรยเข้าไปแล้วก็นี่นะครับ ถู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 ให้ทั่วเลยเนี่ยแทรกเข้าไปในร่องบั้งเลยแบบนี้ แป้งทอดกรอบก็จะนี่นะครับโรยบางๆ บางๆ น้ำมันที่ใช้ทอดปลานี่ต้องใส่เยอะๆนะครับ ถ้าใส่น้อยๆเนี่ย มันมีติดกระทะ ใช้ไฟกลางนะครับน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาทอดเลยแบบนี้ นี่นะครับไม่ติดกระทะก็คือร่อนเลยนะครับพลิ้วเลยเนี่ย สบายๆเลยเสร็จแล้วเราก็ กลับหน้า ง่ายๆ ก็ทอดแบบนี้เลยนะครับ ให้สุกเหลือง สวยงามแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วก็พอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน แบบนี้ น้ำปลาพริกนะครับพริกขี้หนู หอมแดงซอย มะนาว น้ำปลา พริกก็ไม่ต้องมีน้ำตาลนะครับ ปลานิลทอดเกลือพร้อมคุณโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ก็เป็นปลานิลทาเกลือนะครับแล้วก็ไป ปะแป้งแล้วก็ไปทอดนะครับ ไม่ใช่เอาปลานิลไปทอดในเกลือนะครับไม่ใช่นะครับ น้ำปลาพริกก็ จิตจาดเลยนะครับนี่นะครับทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับหนังกรอบแน่นอนนะครับเพราะว่า ปะแป้งแล้ว ปลานิลทอดเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ทอดแบบเหลืองนะครับ ปลานิลของเราก็เพิ่งจะ สิ้นชีพมานะครับ ถึงแบบสดๆเลย อันนี้ก็เหมือนเดิม ทำเองกินเอง อร่อยเอง ปลาพริกก็ จิตจาดจิตจาดเลยนะครับนี่ เยี่ยม น้ำปลาอย่าไปใส่มากนะครับเน้นแต่พริกกับหอมแดงแล้วกัน เนื้อปลาเขาก็ เค็มอยู่แล้วนะครับว่าใส่เกลือไปเยอะอยู่ บ้านก็อยู่ในป่านะครับ เสียงนกก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ